คำว่าส่งสการมาจากคำกำเมืองของเรา สนธิเข้ากับ กำบาลี ว่าส่งเป็นกำเมือง และสักการะ สักการก็คือสักการะ คำว่าส่งสักการะก็คือส่งความนับถือความเคารพ ความยินดีที่ผู้ตายมีคุณงามความดีที่เราจะประกาศให้แก่คนทั่วไปนั้นได้รับรู้ เพราะฉะนั้นเราจึงมีพิธีส่งสการ ก็คือส่งความสักการะความนับถือ ความยินดีจากใจ แห่งลูกเต้าเหล่าหลานญาติวงศาพี่น้องไปสู่ผู้ตายที่ล่วงลับไป เราจึงฮ้องกันว่าพิธีส่งสการ และตานคาบก็คือเราได้ปากัน นำครัวกินครัวตาน มาบรรจุอยู่ในก๋วยเปิ้นฮ้องว่าก๋วยสัง ก๋วยสังนี้ก็จะมีเครื่องโภชนาอาหาร พร้อมทั้งของที่เราอยากจะถวายแก่พระสงฆ์องค์เจ้า มาบรรจุแล้ว เราก็จะมีพิธีการในการที่สมัยก่อนก็บ่มีสวดอาทิตย์อานัตธรรมนิยามอย่างนี้มันเป็นของไทยมาทางไทยบ้านเฮาบ่มี เมืองเฮาก็นิมนต์กันมาสวดมาติกา ส่งสการนี่ก็จะสวดมาติกา แล้ว จุดประสงค์สำคัญที่สุดนั่นที่เฮาจะส่งสการตานคาบตานครัวสังนี้อยู่ที่ปู่จาน คนบะเก่านั้นอยู่ที่ปู่จาน ก็คือว่าปู่จานเนี่ยจะไปเรียบเรียงประวัติ ความเป็นมาของผู้ตายอย่างเช่นว่าเจ้าแม่นั้น เจ้าพ่อเปิ้นจะชื่อยายเจ้า แม่จะชื่อว่ายายพี่น้องเปิ้นจะมีกี่คนลูกเต้าเปิ้นจะมีกี่คนเปิ้นได้ทำการทำงานอยู่ที่ไหน ปู่จารย์จะเอามาห้ามเวรตาน บางคนนี่ใช้เวลาเป็นสองชั่วโมงแค่ปู่จารย์นั่นทุเจ้าแต่บัดใดทุเจ้ามาสวดอย่างนักก็ได้อะ แต่ปู่จารย์นั่นล่ะเป็นพิธีการอันสำคัญ ที่เปิ้นจะ เวนตานประวัติครูบาศรีวิจัย อาจารย์สิงหวรรณไสยเวนตานให้ครูบาศรีวิจัยใช้เวลาสองชั่วโมงกึ่ง ที่วัดจามเทวีนี่เปิ้นก็เขียนประวัติไว้ แม้แต่ก่อนนั้นครูบาเจ้าศรีวิจัยมาสร้างวัดศรีโสดา แปลงวิหารแล้ว ก็นิมนต์พระสุนทโรคือท้าวสุนทรพจนกิจเป็นตู้เจ้าบวชอยู่วัดปันตอง นิมนต์ไปเวนตานใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเกินเหมือนกัน